หมีน้อยกับขวดน้ำผึ้ง ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมีน้อยตัวเล็กๆ น่ารัก แต่ชอบกินของหวานมาก วันหนึ่ง มันได้รับขวดน้ำผึ้งขนาดใหญ่เป็นของขวัญพิเศษ หมีน้อยได้รับขวดน้ำผึ้งขนาดใหญ่เป็นของขวัญจากคุณยาย คุณยายบอกว่า น้ำผึ้งนี้ให้กินสองวันนะ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ หมีน้อยมองขวดน้ำผึ้งสีทองแวววาว น้ำลายไหล เพราะหิวหวาน หมีน้อยเริ่มกินน้ำผึ้งทีละนิด รสชาติหวานมันอร่อยมาก มันคิดว่า อร่อยจัง กินอีกหน่อยก็คงไม่เป็นไร หมีน้อยกินไปเรื่อยๆ จนลืมคำเตือนของคุณยาย หมีน้อยกินน้ำผึ้งไปเรื่อยๆ จนขวดเกือบหมด มันคิดว่า เหลือนิดหน่อยแล้ว กินให้หมดเลยดีกว่า สุดท้ายหมีน้อยกินน้ำผึ้งหมดทั้งขวดในวันแรก วันรุ่งขึ้นหมีน้อยตื่นมาหิวน้ำผึ้ง มองขวดเปล่าแล้วเศร้า มันเข้าใจแล้วว่าทำผิด น้ำผึ้งที่ควรเก็บไว้กินวันนี้ หมดแล้ว หมีน้อยนั่งร้องไห้ เพราะรู้สึกผิดและหิวน้ำผึ้ง น้องหมาเห็นหมีน้อยร้องไห้ จึงถามว่าเป็นอะไร หมีน้อยเล่าเรื่องที่กินน้ำผึ้งหมดในวันเดียว น้องหมาใจดีแบ่งน้ำผึ้งที่เก็บไว้ให้ และสอนว่า กินพอดีจะได้มีกินทุกวัน หมีน้อยขอบคุณน้องหมาและสัญญาว่าจะรู้จักพอต่อไป ตั้งแต่นั้นมาหมีน้อยกินของหวานทีละนิด เก็บไว้ทยอยกิน หมีน้อยมีความสุขมากกว่า เพราะมีของหวานกินทุกวัน หมีน้อยเรียนรู้ว่าความพอดีเป็นสิ่งสำคัญ การรู้จักประหยัดและกินพอควรทำให้เขามีความสุขยาวนาน และได้มิตรภาพดีๆ จากน้องหมาที่มาช่วยเหลือในยามลำบาก เด็กๆ รู้ไว้นะ การรู้จักพอประมาณ ไม่โลภมากจนเกินไป จะทำให้เรามีความสุขยาวนาน และยังมีเหลือแบ่งปันคนอื่นอีกด้วย